ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับรับฟังนะครับผม ดูผมรีวิวนะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจนะครับด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลด้วยนะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับชุดนี้นะครับผมก็จะมา test เสียงนะครับรีวิวนะครับส่งงานลูกค้านะครับ มาจากจังหวัดนะครับพิษณุโลกนะครับผมชุดนี้นะครับผมจัดส่งจากมุกดาหารไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับก็ชุดนี้นะครับลูกค้าได้สั่งทำเป็นชุดในราคานะครับจบที่ 8,700 บาทนะครับขอประทานอภัยนะครับ จบที่ราคา 8,700 บาทนะครับชุดนี้นะครับเป็นชุด10 นิ้วคาราโอเกะนะครับก็ ลูกค้าก็ขอเพิ่มล้อนะครับ1ชุดนะครับ4ล้อนะครับก็เพิ่มในวงเงิน150 บาทนะครับในชุดนี้นะครับก็จบที่ 8,850 บาทนั่นเองนะครับ ครับชุดนี้นะครับสเปคงานนะครับมีล้อเลื่อนนะครับด้านล่างนะครับโทนตู้ก็จะเป็นตู้สีน้ำเงิน นะครับผมสีน้ำเงินนะครับตัดด้วยลายดำหน้าขาวไฟสีไอบูนั่นเองนะครับในชุดนี้นะครับ สเปคงานนะครับก็จะเป็น sub 10 นิ้วนะครับจำนวน1ดอกนะครับเป็นสเปคงานนะครับแม่เหล็ก156นะครับโครงหล่อไว้คู่นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ10 นิ้วตัวนี้นะครับผม1ดอกนะครับ sub เบสของเรานะครับเล่นคู่กับเสียงกลางนะครับ8นิ้วหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับโครงปั๊มนะครับแม่เหล็ก120ไว้35จำนวน1คู่แหลมจานอีก1คู่นั่นเองนะครับระบบเสียงกลางของเรานะครับ8นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี pre 7 band นะครับแยก sub อิสระนะครับ1ตัวนะครับผมเป็น pre control เสียงปรับเสียงต่างๆนะครับแยก sub อิสระนะครับแล้วก็จะมี pre คาราโอเกะ1ตัวนะครับ เล่นไมค์ได้2ช่องนะครับปรับ Echo Delay ได้นะครับผม ภายในตัวเดียวนะครับเสียงไมค์อิสระนะครับในระบบนี้นะครับผมเสียงไมค์อิสระนะครับขอย้ำนะครับไม่ได้เกี่ยวกับตัวบนนะครับ pre บนนะครับผมไมค์ก็คือเฉพาะตัวไมค์อย่างเดียวเลยนะครับเร่งเสียงปรับเสียงได้นะครับ วัดโวลต์นะครับผมก็เอาไว้ให้ลูกค้านะครับเช็คไฟนะครับเวลาเราต่อพ่วงกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ในกรณีที่ดูว่าไฟเหลือประมาณไหนเร่งประมาณไหนถึงจะสมควรนะครับก็ดูไฟได้นะครับอย่าให้ตกเกินไปนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นวัดโวลต์เครื่องเล่นบลูทูธนะครับ <laughs> สับสนนะครับผมก็เร่งรีบพอสมควรนะครับอันนี้เป็นเครื่องเล่นบลูทูธนะครับเอาไว้ให้ลูกค้า พ่วงสัญญาณนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะครับจะเป็นระบบบลูทูธนะครับผมเล่น USB ได้ Memory Card ได้พอร์ต AUX ได้นะครับในตัวเดียวนะครับแต่เรามีพอร์ต AUX ให้อยู่แล้วนะครับคือตัวนี้นะครับผม ทำให้เอาไว้รองรับสัญญาณอื่นๆนะครับจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับมิกเซอร์นะครับจะเป็นสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนหรือกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมได้หมดนะครับที่เราต้องการให้ชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนั่นเองนะครับ ก็มาเสียบจากชุดนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็มากดโหมดรับที่ตัว pre ตัวนี้นะครับปุ่มเล็กๆนะครับผมก็สามารถใช้งาน Input ตัวนี้ได้เลยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดมี1ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมตู้ชุดนี้ก็มีข้อผิดพลาดนะครับหนึ่งข้อนะครับก็เป็นด้านข้างนะครับ ปกติแล้วมันจะไม่มีลายนะครับผมแต่พอดีงานมันก็เสร็จแล้วนะครับเด็กเขาวิ่งผ่านเตะกาวร้อนใส่นะครับผมก็เลยต้องตัดทำลายให้นะครับแก้นะครับผม ก็ต้องขอประทานอภัยกับเจ้าของชุดนี้ด้วยนะครับ ก็เหตุสุดวิสัยนะครับผม ครับเดี๋ยว แกะแป๊บหนึ่งนะครับแกะดู power ให้นะครับผมระบบด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมในชุดนี้นะครับผมเลือกใช้ switching ตัวนี้นะครับในชุด 8,000 นะครับ 8,700 นะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ จ่ายกระแสไฟนะครับผมปรับไฟที่ 13.5 นะครับ ผ่านกระแสไฟมากับเข้ามากับ power amp นะครับตัวเดียวนะครับผม class AB 4 channel ตัวนี้เลยนะครับผมเล่น sub 1ดอกเสียงกลาง8นิ้ว1คู่แหลม1คู่นะครับตัวนี้เลยนะครับใส่อย่างนี้แบบนี้เลยนะครับผม เสียงกลาง แรงๆเลยนะครับ เบสสังกะสีสั่นแน่นอนนะครับผมชุดเล็กๆนะครับน่าฟังน่าลุ้นนะครับราคานี้นะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับที่ผมทำให้นะครับเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับเอาไว้ลูกค้าพ่วงกับไฟ 12 โวลต์นะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับโดยต้องไม่ใช้กุญแจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมปล่องลมนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับฟังด้วยกันเลยนะครับบรรยากาศเริ่มไม่เป็นใจแล้วนะครับผม <laughs> ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงด้วยกันเลยนะครับ
ผมถูกความสุขจากรูปแบบของเราชอช้างมิวสิกชัยภูมิการกลอยหน่วยที่หนึ่งครับ สำนักงานชอช้างมิวสิกชัยภูมิ สำนักงานบ้านคลองจอกตำบลหนองกระแสงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ 0868727057 0895822025 www.facebook.com ชอช้างมิวสิกและชัยภูมิร่วมกับช้างออดิโอซิสเต็ม สุดยอดขุมพลังเสียงไร้ขีดจำกัดลูกหลานเจ้าพ่อพระยาแล ขอเสนอมากับคอนเสิร์ตเคลื่อนที่เต็มรูปแบบกับพวกเราชอช้างมิวสิกชัยภูมิการกล้วยหน่วยที่หนึ่งครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมอบแรงไอออนเทคทานฟรอเมอร์ร้านยินคอมช็อปข้างโลตัสชัยภูมิดอกลำโพง VR Audio อ่างทองเพชรรัตน์ระเบิดจตุรัสเครื่องดื่ม QVC เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันรวมกับอีสาน SC ไลฟ์อีสาน SC SC วิดีโอสั่งสรรค์งานเพลงดียกช่องยูทูบขอชูมือสูงเกียรติของมาที่ทุกท่านพบและสัมผัสกับคอนเสิร์ตเคลื่อนที่เต็มรูปแบบกับเราชอช้างมิวสิกชัยภูมิการกล้วยหน่วยที่หนึ่งได้แล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้ต้นไป อย่าไป เฮ้ยอย่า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 ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า เอวสวยๆมีไว้ใส่ครับผมจัดมาโยกมาให้เต็มที่ เฮ้ย สร้างสรรค์ความสุขกับทีมอาจารย์นักดนตรีทีมงานล็อกเล่าขาวแบบ นำโดยอาจารย์ทองสันล็อกเล่าขาวอาจารย์เจาะไอ้ใจผู้ใดก็ได้ เจาะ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 เฮ้ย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 สุดยอด
วันนี้ขอบคุณทีมถ่ายทำวิดีโอ จากช่อง YouTube วีเจซีไรโชว์ด้วยนะกันครับ
One, two, three, go!
สวัสดีครับ สวัสดีแม่น้องพี่มากันพร้อมหน้าคุณย่ามากับหลานๆนั้นตรงนั้นคุณยายคุณตาวันนี้ชื่นใจนักหนาพี่ป้านะอามากันครบเลย
สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอ
ครับผมก็นะครับ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับใดสนใจนะครับ ติดต่อข้อมูลสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ผมอาจจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับ อยู่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับในนามกับผมช่างวัดนะครับผม ครับก็ นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อดูผลงานด้วยนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ ผมฝนรินนิดๆนะครับ ก็ขอบ๊ายบายนะครับ ผมสวัสดีครับ